สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่เก้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้ฮั้วเฉาเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับ มาเบิ่งงัวอยู่กลางทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะ เป็นงัวสาวเด้อครับเด้อ สาวนี่ก็สิบเดือนนะครับนี่ สาวนี่เนาะครับเนาะมีอยู่สองสาวครับผม นี่ครับสาวหนึ่ง สาวนี่ได้สิบสามเดือน สิบสี่เดือนนาะครับเนาะสาวนี่ออกสไตล์ประมาณ แม่หนึ่งออกเหลืองๆนะครับเนาะแต่ว่าแม่นี่ออกแดงเข้มดีอยู่ครับผม แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับสาวนี่ นั่นนะครับผม นั่นนะครับเนาะ มีอยู่สองสาวนี่นะครับเนาะ คลิปนี้ที่แนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ความสูงแม่นี่ก็สิ อยู่ประมาณร้อย สามสิบห้าบวกขึ้นไปเนาะครับเนาะแม่นี่ แดงแดงเข้มเข้มแม่นี่ครับผม ดูแข้งดูขาไง เป็นงัวแพ็คคูนะครับเด้อ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมากอยากได้ก็จังโทรหาฮั้วเฉาเย่าครับผม นี่เนาะครับเนาะ ออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาเลยครับเนี่ย ทั้งคูเลยเนาะครับเนาะ เป็นตะเบิ้งเอาครับ แข้งขาเขาเขาเป็นงัวครบเครื่องหนึ่งหมดโบทั้งคูนะครับผม นี่นะครับ แพ็คคูคมนี่เป็นเตานะครับเด้อ ออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ แม่นี่เงาหางใหญ่ดีครับผม ขอบขอบจีมีเพิ่นแดงนะครับเนาะแต่ว่า ตัวจีมีเพิ่นเลยน่ะดำครับผม แดงอมดำนะครับเนาะแนวนี้เงาหางใหญ่ครับผม แข้งขาคอเขาใหญ่เป็นใหญ่ครับ งัวผมนี่ ชุดนี้เนาะครับเนาะโมเมนโคมโมเมนแม่ลูกนะครับเนาะ เป็นชุดงัวสาวทั้งสองโตเนาะครับเนาะตัวหนึ่งเหลือง แม่หนึ่งแดง มีดีคนละแนวนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับความสูงแม่นี่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเนาะ ตัวนี้สามสิบหกสามสิบเจ็ดอยู่ครับผมตัวแดงๆนะครับเนาะ ไงหนาครับแม่นี่ ดึงคอดึงท้องหลายเป็นหลายครับ ในด้านราคาเปิดไว้เนาะครับเนาะ เปิดให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเลยเนาะครับเนาะ งัวชุดนี้ เปิดราคาไว้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณากับ สองตัวนี้เนาะครับเนาะเจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับผม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองตัวสาวทั้งคู่ครับผม โมโดนกระสมครับ งัวแนวนี้ก็สิออกสไตล์บามันไทย ใหญ่เฮานี่ก็สิผสมเร็วแน่อยู่แล้วครับเด้อ ถ้าแบบแม่เหลืองๆนี่จังไดกับปีละโตครับผมแต่นี่ก็จังไดกับปีละโตครับนี่ งัวชุดนี้เนาะครับเนาะ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับผม ราคานี่ที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้นี่ก็เป็นงัวในราคาแพ็คคู ที่สำคัญกับฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แล้วก็ จัดส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ทั่วภาคอีสานนี่ฮั้วเฉ่าเย่าจัดส่งให้ฟรีครับผม ไม่ได้เสียเงินเสียทอง จ้างค่ารถค่าลาอีกเนาะครับเนาะราคาก็ต่อรองได้คือเก่าหรอกครับผมในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนี่ยเนาะครับเนาะ ขาทกขาถอนหางมกหางดอกฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้นะครับเด้อ ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันเองเลยเนาะครับเนาะ หัว สองสาวนี่เงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับแม่นี่ คนนะครับ ซื้อไปสองเมื่อโดนก็ได้ซี่ครับนี่กันแนวนี่ คนนะครับจีมีเพิ่น คุ้มแสนคุ้มเลยครับผม สองแล้วบ่โดนกับซี่เนาะครับนี่ เป็นแต่เบิ้งอยู่ครับผมงัวชุดนี้เนาะครับเนาะ ราคากับพ่อฟัง แถมอีกต่อรองได้อีกต่างหากเนาะครับเนาะ งัวชุดนี้ เป็นงัวโครงสร้างใหญ่นะครับเนาะชุดนี้เนาะครับเนาะ ลูกแข้งลูกขาใหญ่ หนาเป็นหนานะครับอีกตัวหนึ่งไม่ดีที่หนาอีกตัวหนึ่ง ความใหญ่ความยาวความสูงกับบ่แพ้งัวเลยหรอกครับนี่ ความยาวเพิ่นเนาะครับเนาะ คือว่าแม่นี่หนาอ่างลางครับแม่นี่ ที่เชื่องอีกต่างหากเนาะครับเนาะมาหาคนอยู่นี่ครับเมื่อเรือครับทางเชียง นั่นแหละครับถ้ามาเลี้ยคนเบิดเท่านั้นครับทางเชียงงัวนี่ เอาไปเลี้ยงต่อยได้การครับนี่เชียงเชียงแนวนี่ ให้เล็กๆเด็กน้อยเลี้ยงให้ว่าผู้เฒ่าเลี้ยงได้การเลยนะครับเด้อเชียงเชียงแนวนี่เนาะครับเนาะนั่นแหละครับ อย่างน้ำก้นคนไว้อีกแล้วครับบ้าน สาวสำน้อยแหละครับนี่ ปีกัว นี่ครับชุดนี้นะครับเด้อ ฝากไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับของฮั้วเฉ่าเย่าพิจารณาเนาะครับเนาะ ราคาต่อรองได้คือเก่าจากเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนี่ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ขอขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม